FM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย 40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
อ่ะช่วง4 โมงนิดๆก็ออกกำลังกายให้เราได้ขยับหน่อยจะหมดอาทิตย์แล้วแป๊บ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 อาทิตย์หน้าทำงานกี่วันคุณผู้ฟัง
ฮะ มีวันหยุดเหรอครับ?
อ้าวกวงไม่รู้ว่าวันศาสนาแล้วเราอะ
อุ๊ย ขอโทษ
วันอาสาฬหบูชาแล้วต่อวันเข้าพรรษา
อา อือฮึ
บางคนก็หยุดเข้าพรรษาบางคนก็ไม่หยุดป่ะ
ครับใช่
บางส่วนใหญ่จะไม่ได้หยุดแต่ฟันหลอเฉยอะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาหลอมาให้เราต้องอุดให้เรียบ
อืม
หรือว่าเราต้องหลอให้ว่างไปเลย ก็10แล้วนะมันหลอใช่ไหม
อือ ๆใช่ สุดแล้วแต่
แทะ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 
อืม
ฟันเรายังรู้จักถอนวันหยุดเราต้องรู้จักใช้หลายคนก็เลยคิดว่าจะไป เที่ยวไทยคนละครึ่งป่ะ
อืม ใช่ ๆ
ก็แล้วจองได้แล้วนะตอนนี้เท่าคร่าวๆรู้สึกว่าก็ขยับขยายจองกันได้มากขึ้นสำเร็จแล้วจากวันนั้นนะคะก็หาวันไปแล้วก็หาเงินใช้กับคุณผู้ฟัง
อืม อืม
ก็มันก็จะได้เที่ยวป่ะ
ใช่
ได้พักผ่อนอ่ะการทำงานมันต้องมีพักบ้างเนาะเพราะทุกวันนี้เราทำงานกันกี่ชั่วโมงคะ8ป่ะ
อืม ใช่ วันละ 8 ชั่วโมง
เราทำงานกัน8 ชั่วโมงทำใจไปแล้วกี่ชั่วโมง
อืม
ทำใจไปแล้ว7 ชั่วโมงครึ่ง ทำงานจริงๆครึ่งที่เหลือ7 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็เดินเล่นไปนะ
เนี่ยนะ ครึ่งชั่วโมงกินข้าวด้วย
<laughs>
<laughs>
เนี่ยพูดเล่น
ไม่ได้งานเลย
พูดเล่นแล้วก็ตั้งใจทำงานอะไรเหมือนอย่างที่เราคุยกันล่ะค่ะก็คือไม่ว่าคุณจะรักงานของคุณหรือไม่คุณจะทำมันเพื่อให้มีค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตในปากท้องใดๆมันไม่ได้ผิดถูกไหม
ใช่ๆ ๆ ครับ
จะทำด้วยความรู้สึกงั้นๆหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญคุณต้องรับผิดชอบกับงานที่ได้รับมอบหมายถูกป่ะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
ใจเราอาจจะงั้นๆแต่ความรับผิดชอบต้องเต็มร้อยใช่ป่ะ
ถูก ถูก
เพราะไม่อย่างนั้นมันก็ไม่ได้อะ
อืม
และเชื่อเถอะอะไรที่เราทำไว้อะสิ่งที่ดีมันก็จะปกป้องเราเองอะ
จริง
แต่ว่าร่างกายเป็นสิ่งควบคุมไม่ได้อย่างที่คำถามคุณผู้ฟังว่า โรคอะไรที่เรารู้สึกช่วงเนี้ย ให้เราไม่อยากเป็นอะ
อืม
ก็มีหลายคำตอบที่เราบางทีเราก็นึกไม่ถึงนะพี่กวง
อืมใช่ ๆ ๆ มีกรดไหลย้อน อะไรงี้ด้วย
มีกรดไหลย้อนด้วยก็จริงเพราะว่าถ้าได้ก้าวเข้ามาสู่วงการเนี้ย
อืม จริง ทรมานนะ
ทรมานต้องนั่งหลับ
ใช่
และมันก็กลายเป็นว่าจะต้องเลี่ยงในการกินนั่นกินนี่ลดอะไรบางอย่างสิ่งที่สำคัญเวลาป่วยคือลดความเคยชิน
อืมใช่ ใช่ครับ
ถ้ายิ่งเกี่ยวกับอาหารน่ะ จะตายเอาอะ
อือฮึ
ลดความเคยชินน่ะนะพี่กวง
ใช่ครับ
โอ้โหกาแฟกินไม่ได้
อา ใช่
เผ็ดก็ต้องลดลงกินอาหารอ่อนๆอีกโอ้ยแล้วต้องหยุดกินอีกช่วงเนี่ยมันก็ไม่ง่ายบางคนบอกว่ากลัวสโตรก
อืมถูก อืม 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 ก็จริง
เพราะเคยมีญาติของน้องที่ทำงานเป็นแบบเฉียบพลัน แล้วจากนั้นก็เสียชีวิตบางทีเราก็นึกว่าโรคภัยไข้เจ็บอย่างพี่กวงอะตอนที่เป็นไข้เลือดออก
อืม
ก็มีแนวโน้มว่าจะหนักปะ
ใช่ ๆ
โอกาสที่มันจะไปถึงตรงนั้นก็มี
ใช่ครับ
บางคนบอกว่าน้ำท่วมปอดถูกไหมมันก็มีหรือบางคนบอก
อือฮึ
เป็นโรคหัวใจครับเพราะกลัวหัวใจวายฉับพลัน
อืม
อ่ะมันก็เป็นเกิดขึ้นได้ถูกไหม
ถูกครับ
บางคนบอกว่าไม่อยากเป็นไอเจ็บคอเพราะว่า <coughs> มันทรมานเพิ่งหายด้วยอ่ะ
อืม จริง
แต่ตอนเมื่อก่อนเราอาจจะไม่คิดว่าไอเจ็บคอเป็นเรื่องใหญ่ปะ
ๆอืม ที่ไหนได้
แต่พอเมื่อไหร่ที่เราได้เป็นน่ะพอมันได้เป็นจริงๆมันก็พูดยากหรือบางคนอาจจะบอกว่าเรื่องของหวัดไอเสมหะ
พอเป็นเอง เอง
และยาวไปถึงกระเพาะติดเชื้ออันนี้ก็หนักนะ
อืม ครับ
แล้วไปติดเชื้อนู่นนี่นั่นก็เลยรู้สึกว่าช่วงเป็นต้องกินยาเยอะมันเลยปวดท้องต้องส่องกล้องอะ
ครับ
แล้วก็ท้องเสียอีก
อืม
เพราะฉะนั้นไม่อยากป่วยหรอกอ้อมเชื่อว่าเราควบคุมไม่ได้ บางคนก็กลัวไข้เลือดออก
อืม
ในขณะที่บางคนก็ตอบว่าไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอะกลัวก็รักษาซึ่งก็เข้าใจอันนี้อ้อมว่าเป็นประโยคที่ถูกกลัวก็รักษา
อืม
แต่พอดีคำถามเรามีคำตอบที่ต้องการนะคะคุณผู้ฟัง
อืม ครับครับ
เวลาเราเล่นกันน่ะ
อืม
ในคำถามอะ
อืม
เราต้องการคำตอบ
ครับ
<laughs> เช่นโรคอะไรก็ได้อะไรแบบนี้เนาะ
ถูกครับ
นิดนึงว่า จะให้จัดอันดับต่อให้1คะแนนใน10
อืม
ก็เรียกได้ว่าไม่อยากเป็นที่สุดป่ะ
ใช่ครับ
นิดนึงนะร่วมมือหน่อย <laughs> ไม่งั้นเราเล่นเก้อเหมือนเสิร์ฟไปแล้วไม่มีใครตีอ่ะ
อืม
แล้วรู้สึกแบบอะไรเหงา ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเราก็แก่แล้วเหงาแบบนี้ไม่บ่อยเราก็ใจไม่ดีไปกวง
อืมจริง
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ 4 โมงเย็นกับอีก24 นาทีก็เรียกได้ว่าใกล้เวลาเลิกงานแล้วคุณผู้ฟังก็บอกว่าเป็นโรคนอนไม่หลับ นอนหลับยากอ่ะ คนบางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นน่ากลัวเลย Welcome นะถ้าคุณนอนหลับไม่ได้
อืม อืม
บางคนต้องไปหายากินนะ
ใช่
ยานอนหลับก็มีแบบอ่อนๆหรือยาที่บางคนไปคว้าเอายาพวกอะไรนะพี่กวงยาแก้แพ้
อาใช่ๆมันช่วยให้หลับอืม
เพื่อจะให้ง่วงมันมีฤทธิ์ให้มันงัวเงียอะไรอย่างเงี้ย ก็มีไม่มีใครอยากป่วยนะตอนนี้คุณผู้ฟังบอกว่าเป็นภูมิแพ้ผิวหนังทรมานมากเลยค่ะคันไปทั้งตัวทายาก็ไม่หายกินยาก็ไม่หาย
ใช่ครับ อืม
อ้อมก็ไม่แน่ใจว่าคุณหมอว่ายังไงเนาะบางทีอาจจะต้องลองไปพบคุณหมออีกสักท่านหนึ่งเป็น second opinion เพราะว่า
อืม อืมใช่ๆ
อย่างตัวเองเนี้ยเคยเป็นคุณหมอท่านหนึ่งก็อาจจะพูดคุยกันได้ยินตกหล่นไม่เท่ากัน
ครับ
พอไปเปลี่ยนเป็นอีกท่านหนึ่งมันก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ฟังก็ขอให้หายเร็วๆเพราะถ้าคันมันทรมาน
ถูกๆ
ทรมานจริงๆอ่ะนะบางคนก็บอกว่าไม่อยากเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะไม่ไหวแล้วเหนื่อยปวดหัว
อืม
มันก็เป็นโรคที่ไม่ได้น่าเป็นทั้งหมดที่พูดก็ขอให้คุณผู้ฟัง เรียกว่าอะไรใช้ชีวิตอย่าง เฝ้าระวัง
อือฮึ
แต่ไม่ต้องหวาดระแวงดูแลป้องกันในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรที่มันจะทำให้เกิดสิ่งนี้ได้เราก็ระวังให้มากที่สุดก็แล้วกันนะคะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำพริกเผาพันท้าย หนักเครื่อง อร่อย คำไหนคำนั้น และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
ใครที่เคยได้ยินคำว่าผูกดวงคนผูกดวงคืออะไรยังไงเมื่ออังคารที่ผ่านมานะคะเรียกได้ว่า ไปตามเหอะฟังตอนไหนก็ได้จริงๆอังคารคลุมโปงอ่ะถ้าจะฟังสดต้องฟังกลางคืนแต่ถ้าจะฟังเวลาชีวิตทั่วไปฟังตอนไหนเอาที่คุณสบายเลยนะคะฟังสดๆกัน2ชั่วโมงเต็มๆพร้อมๆกันกับน้ำพริกเผาพันท้ายหนักเครื่องอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุง
อังคารคลุมโปง X